สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำนะครับเครื่องมือที่จะช่วยให้เราศึกษาแล้วก็เรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C Sharp นะครับซึ่งก็คือ Visual Studio Code นะครับ Visual Studio Code ก็เป็น IDE ขนาดเล็กของ Microsoft นะครับที่ปล่อยให้นักพัฒนานั้นสามารถดาวน์โหลดและนำมาติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ได้ฟรีนะครับใช้สำหรับการ ศึกษานะครับแล้วก็ใช้สำหรับการเขียนโค้ดเพื่อที่จะสร้างแอปพลิเคชันในรูปแบบต่างๆ คือตัว Visual Studio Code นะครับสามารถที่จะรองรับการเขียนโปรแกรมได้หลายภาษารวมทั้งสามารถที่จะมี extension หรือว่าส่วนขยายที่จะทำให้เรา สามารถที่จะเขียนภาษาคอมพิวเตอร์ตัวอื่นได้ยกตัวอย่างเช่นตัว Java นะครับหรือว่า PHP นะครับในคลิปนี้เราก็จะมาลอง ขยาย extension ของ Visual Studio Code ด้วยภาษา C Sharp นะครับ วิธีการนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมแล้วก็ติดตั้งตัวโปรแกรมลงไปที่ระบบปฏิบัติการ Windows แล้วนะครับ หน้าต่างหรือว่าหน้าตาของตัวโปรแกรม Visual Studio Code ก็จะเป็นดังนี้นะครับเราสามารถที่จะ เรียก extension ต่างๆที่มีอยู่ภายในตัวของ Visual Studio Code นะครับซึ่งนักพัฒนาได้มีการพัฒนาแล้วก็ปล่อยตัว extension ต่างๆให้เรา ขยายความสามารถของตัว Visual Studio Code นะครับในที่นี้ก็จะ ทดลองนะครับในการ search หา C Sharp นะครับ คลิกเมนูทางด้านขวาจะเป็น extension นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า C Sharp ก็จะปรากฏ extension ที่เกี่ยวกับ C Sharp นะครับหลายๆตัวเราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ลองในการ install นะครับเพื่อที่จะ ให้ Visual Studio Code นั้นสามารถที่จะ compile โค้ดของ C Sharp นะครับแล้วก็ทดลองเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะทำงานได้ นะครับในที่นี้ผมจะเลือก C Sharp ตัวแรกครับแล้วก็เลือก install นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดของ extension นะครับ C Sharp for Visual Studio Code นะครับซึ่งพัฒนาโดย OmniSharp นะครับ เขาก็จะบอก detail รายละเอียดต่างๆนะครับรวมทั้ง Document นะครับเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดู Document หรือว่าวิดีโอในการสอนเพิ่มเติมนะครับเมื่อเราต้องการที่จะทำงานกับ .NET Framework ของตัว Microsoft นะครับเราก็จะมี การรายงานเวอร์ชันต่างๆนะครับมีการ fix bug เวอร์ชันต่างๆ fix ตัวไหนบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็มี การรายงานเกี่ยวกับเรื่องของมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆนะครับใน extension ตัวนี้บ้างนะครับ สามารถที่จะติดตามนะครับในการที่จะรู้การพัฒนาตัว C Sharp นะครับเขียนภาษา C Sharp ยังไงนะครับมีโครงสร้างภาษามีรูปแบบยังไงบ้างจากchannel ของเราครับขอบคุณครับ